สนับสนุนโดย รถยนต์เชฟโรเลต กระเทยวนวัง พาดูของใหญ่ไทยแท้ลีลาเด็ด เข้าวังไม่วังเวง เที่ยวกันเถอะพี่กับเทยเที่ยวไทย
สมันหรือเนื้อสมัน ฉันขอตอบว่าเนื้อสมันค่ะ
ไม่มีเครื่องหมาย question mark อยู่ข้างท้าย
ภาษาไทยมันไม่มีอยู่แล้ว
อืม
หรือนี่เขาไม่ได้หมายความว่าแบบให้ให้เราเลือกเหรอ
ไม่เป็นประโยคบอกเล่าว่ามีสองอย่าง
เออ
อ้าว
อืม
เราจะกินอะไรสีข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยอ่ะถูกปะ
ถูก
สมันหรือเนื้อสมัน เนื้อสมันค่ะถูกต้อง
อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมก่อนไหม
ได้สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับสู่ไทยเที่ยวไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ By the way เรามาทำไมกันคะพี่กอฟสวนสัตว์ดุสิต
จริงๆแล้วเรามาเริ่มต้นกันที่สวนสัตว์ดุสิตเป็นจุดเริ่มต้น แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะเที่ยวกันในกรุงเทพนี้แหละ โดยเทปนี้ถ้าจะเห็นจากการแต่งตัวของคุณนะคะ จะดูเรียบร้อยขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะเข้าวังกัน เราจะเป็นเทปที่เธอเที่ยวไทยจะพาทัวร์วังกัน
ถูกต้อง
เดี๋ยวอย่ามาถ้าเธอคิดว่าเอ๊ะไปทัวร์วังทำไมมาเริ่มที่เขาดิน เธออาจจะไม่รู้ว่าที่นี่เคยเป็นพระราชอุทยานมาก่อน
เออ
สมัยรัชกาลที่ห้า
ค่ะ
และเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในพระราชวังดุสิต
เออ
ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นเขาดินที่หรือเป็นสวนสัตว์ดุสิตให้พวกเธอดูทุกวันนี้นะจ๊ะ
โอ้ตายแล้วความรู้ใหม่
พระราชวังหรือวังคือที่ประทับของพระมหากษัตริย์ พระมหาอุปราช พระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ชั้นหม่อมเจ้าขึ้นไป ซึ่งวังใดที่จะถูกเรียกว่าพระบรมมหาราชวัง จะต้องได้รับพระบรมราชโองการสถาปนาให้ ในปัจจุบันกรุงเทพมหานครมีวังมากกว่า ห้าสิบ วัง ซึ่งมีทั้งที่เจ้านายประทับและใช้ในราชการ รวมทั้งเป็นพิพิธภัณฑ์
โอ้ยนี่ไงไหนอะเจ๊
นั่นไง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 
ที่สมเด็จพระราชทานให้ที่นี่
ใช่ใช่เหรอโอ้ยเออจริงด้วยนั่นไง
นู่นน่ะข้างในอ่ะ
เธอ
อะไร
เปล่าเรียกเก้ง เรียกเก้งเผือกเก้งดำไม่ต้องหันมา
นั่นเรียกเก้งเหรอ
อืม ลั่น
อันนี้อาจจะเป็นทางกวางใช่ไหม
รู้ใช่ป่ะกระเทยจริงๆกระเทยมันอดทนเนี่ยมันไม่ตายง่ายๆแต่กระเทยจะตายกันตอนไหนหรือว่า
ตอนไหนอะ
ตอนไหน
เวลาเจอหน้ากัน ทำไมรู้ไหมเวลา
ยังไง
เป็นไง
เจอกันก็
ตายแล้ว อันนี้คือบอกตัวเองตายแล้วแต่ถ้าแบบตายแล้วแก แต่ว่าแกตายแล้ว
โอเคตรงนี้มีป้ายสัตว์ป่าสงวนนี่ไง
เออ
สัตว์ป่าสงวนเหรอ
ใช
เออ่
เป็นสัตว์ที่ไปกวดวิชากันที่สยามแน่ๆเลย เป็นของโรงเรียนอาจารย์สงวนเนี่ย
ส่วนข้างๆเป็น
อืม
สัตว์ป่าครูสมศรี
ถัดไปเป็นสัตว์ป่าดาวอง
อย่า สัตว์ป่าจำปิง
อืมงี้
ถัดไปสัตว์ป่าครูพี่แนน
ว้า ครูพี่แนน
สัตว์ป่าอะไรฉัน happy
ยังไง
กูฟรี
อ๋อเหรอ
กูนี่ฟรี
ปรีดา
ปรีดาดี
ฉันนึกฉันนึกว่าเธอ happy อย่างนี้ซะอีก
อะไรจ๊ะ
สมเสร็จ
สมเสร็จฉันไม่ค่อย happy
เธอ happy
ทำไมอ่ะ
ฉัน happy กับสมสิทธิ์
อะไร <laughs>
นี่ตัวเนี่ย
อ๋อละมั่งป่ะเลี้ยงผาละมั่งสักอย่าง
ไหน
ในขาวขาว
เลี้ยงผา
ไหน
เลี้ยงผ
ฉันเห็นดำ
หาไหนขาวขาววะ
า
ฉันเห็นแต่ดำดำ แกเป็นอะไรของแกมันเวลามันบอกให้คนดูมันบอกว่าอุ้ยตัวอะไรตัวอะไรขาวๆฉันบอกมีที่ไหนไม่มีมีแต่ตัวอะไรดำๆเออนั่นน่ะตัวอะไรดำๆอ้าวเดี๋ยวก่อนทำไมมันเปลี่ยนง่ายอย่างนี้วะ
อะไรวะ แล้วทำไมทำไมแกถึงเห็นอันนั้นเป็นสีสีขาวเหรอ
ตาบอดสีเหรอ
ตกใจก็เห็นเป็นสี
ตกใจ
ตกใจ
ขาวงี้มีหน้าล่ะเป็นที่มาของอะไรพี่ขาตาขาวเวลาคนเราตกใจอ่ะตาเราจะเป็นสีขาวงี้เราเห็น
อะไร
หรือเห็นอะไรเป็นสีขาว
อะไรเราก็ ถูกเออนะอีนี่
อันนี้นี่คือเลียงผา
อืม
แต่ตัวนั้นน่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้ ที่เขาบอกว่าเลียงผาเนี่ยคือเขาเอาก้อนหินมาเรียง <laughs> ให้เป็นผาเท่านั้นเอง อ๋อแต่ตัวนั้นก็คือเลียงผา
เลี้ยงผาเลี้ยงผาถูกแล้ว
เลียงผาเป็นสัตว์โบราณที่สุดในวงย่อยของแพะและแกะ
เป็นสัตว์โบราณ
ตัวและนี่คือเป็นสัตว์ชนิดไหน แพะและแกะ และนี่มันหน้าตาเป็นยังไง
ร้องยังไง
และ
แพะ แกะ แพะและแกะ